สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตอบคำถามเพื่อนๆที่ยังสงสัยเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับว่า มันชาร์จนานไหม มันเป็นคำถามที่ผมเจอเยอะมากนะครับ ผมก็เลย อยากจะทำคลิป มาตอบคำถามนะครับว่าชาร์จนานไหมมันก็เรื่องของมึงนะครับ เหมือนตอนเนี้ย กูมาชาร์จ กูจะชาร์จ10นาที ผิดไหม นะกูว่าง10นาทีกูก็จะมาชาร์จ10นาที นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชาร์จ10นาทีเนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ถ่ายไว้แล้ว ผมเริ่มมาชาร์จตอน7โมงเช้านะครับ เครื่องทำงานตอนประมาณ7โมง 7โมง2นาทีนะครับ ตอนนี้ผมชาร์จมา8นาทีนะครับ ได้แบตขึ้นมาประมาณ 12% แล้ว เพราะว่าผมมาตอน มีแบตอยู่ประมาณ 63% นะครับ ผมก็จะชาร์จแค่10นาทีพอ แล้วผมก็จะไปทำงานต่อ ดังนั้น คำถาม ชาร์จนานไหม มันชาร์จได้ตลอดเวลาครับ ขอแค่บ้านคุณอยู่ใกล้ปั๊มก็พอนะ แล้วถ้าคุณแวะ10นาทีคุณก็เสียบชาร์จไปเลย นี่ผมชาร์จ10นาทีนี่ใกล้แล้วใกล้10นาทีแล้ว นะ9นาที15วิ ก็พอไปได้ 15% 10กว่าเปอร์เซ็นต์ 13% 13% ก็ไปได้เป็น100กิโลนะครับ100กิโลก็น่าจะเพียงพอสำหรับ1วันในการ ไปนู่นไปนี่ เพราะนั้น อย่าถามนะฮะว่าชาร์จนานไหม แค่นั้นแหละ นี่ฮะ77% จาก63ได้มาประมาณ14% 15% นะครับ 15% วิ่งได้กี่กิโลมึงก็ไปวัดดูเอาว่ารถรุ่นไหนเป็นยังไง เพราะนั้นคุณชาร์จ10นาทีมันก็ไม่มีใครด่ามึงนะ มึงจะชาร์จเต็มถังก็เรื่องของมึงมึงก็วิ่งไปพอมึงจะวิ่งให้มันเหลือศูนย์มาถึงนี่ให้มันเหลือศูนย์พอดีก็เรื่องของมึงนะ แล้วแต่สะดวกไม่มีใครว่าอะไร อันนี้กูมาชาร์จตอน60ผิดไหม มันก็ทำได้มึงใช้รถทุกวัน จะชาร์จอยู่บ้านกี่เปอร์เซ็นต์จะชาร์จอยู่บ้านทั้งคืนมันไม่เต็มมึงก็ออกมาชาร์จอยู่ร้านต่อ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้น ชาร์จนานไหมครับพี่ มันชาร์จทีนึงวิ่งได้กี่กิโลครับ เหมือนมึงขับทีเดียวปื๊ดเดียว5นาทีมึงขับ รวดเดียว400กิโลอย่างเงี้ยเหรอมึงขับรวดเดียวเลย200กิโลอย่างเงี้ยเหรอ มึงก็ต้องเดินทางทีละ1กิโลทีละ100เมตรมึงต้องเดินทางก็ค่อยเดินทางทีละ100เมตรนะ เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปคิดมาก ขอแค่รถมึงไม่พังก็พอ นะไฟอย่าลุกก็พอ ที่กูกลัว กูไม่ได้กลัวแบตหมด แบตมันจะหมดมันก็มีเวลาให้มึงคิดว่ามึงจะแบตใกล้หมดนะ มึงก็ต้องเตรียมตัว เพราะนั้น อ่ะอันนี้เกินมา1นาทีโอเค พอผมเอาสัก 80% แล้วกันนะครับ ใช้เวลา11นาทีฮะ11 12นาที เสียเวลามากนะก็เรื่องของมึงแล้วกันแล้วมึงแบบ เสียเวลาแบบ11นาทีมึงแบบ ทนไม่ไหวอะไรเงี้ย11นาทีมึงทนไม่ไหวมึงก็ ไม่เป็นไรมึงก็รอเด็กปั๊มมึงต่อคิว เจอปั๊มคนเยอะๆมึงต่อคิวมึงก็ 4-5 นาทีเหมือนกัน นะ แค่นั้นแหละ อันนี้ก็เสียเงินไปเท่าไหร่ฮะ58 บาทหวานเจี๊ยบ โอเค พอเลยดีกว่า ไปฮะหมดเวลาผมจะไปทำงานแล้วจบ หยุดชาร์จ <coughs> ได้ 80% พอดีนะครับ ยาวๆไปเลยแล้วกันคลิปนี้ไม่ต้องตัดต่อเอาแบบเรียวๆเรียวๆเราเรียวๆนะ ตอนนี้เครื่องก็จะทำการ กรุณาถอดหัวชาร์จภายใน15นาทีแล้วก็ต้องรีบไปถอดหัวชาร์จก่อนนะ ไปฮะ เนี่ยเวลาระหว่างรอเราก็มาถ่ายคลิปรอนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ แล้วแต่คุณจะสะดวก อย่าลืมปิดอ่ะ มือใหม่มันก็ลืมปิดนะ ปิดแล้วกระแทกมาแค่นี้แหละกระแทกเข้าไปจบ อ่ะหลังจากนั้นเราก็มา มีจ่ายจะจ่ายแบบไหนนี่ก็จ่ายแบบง่ายก็พร้อมเพย์ฮะ ชำระค่าบริการตกลงฮะ61 บาท โอเค โอ้ยผิด แล้วก็ Copy QR code นี้ไปจ่ายในแอป ธนาคารของท่าน เป็นอันเสร็จพิธี แล้วมาดู ว่า โอเค ตอนนี้ก็สรุปนะครับสรุปคลิปนี้ เรามาเติมไฟ10นาทีนะครับ เรามาเติมไฟ10นาทีเราก็10นาทีเราใช้เงินไป61 บาทเป็นช่วงไฟถูกด้วยนะจ๊ะ โอเค61 บาท จบ61 บาทมึงเติมน้ำมันมอไซค์เขายังไม่เติมให้เลยนะจ๊ะ ได้แบตมา 80% 80% ก็วิ่งได้อีก380กิโล จุกๆจบนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็ด่ามาแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ